สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ เมื่อวานนะคะ ตลาดในช่วงบ่ายก็วิ่งแรงกว่าที่คิดไว้เยอะทีเดียวนะคะนะปิดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดไปได้ไกลพอสมควร แล้วก็ถ้าเราดูจากเครื่องมือตามกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ จะเห็นว่าเครื่องมือทั้ง Stochastic และ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับมาเป็น bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็แนะนำว่าลุ้นขึ้นกันต่อได้นะคะ ยกแนวต้านขึ้นไปอีกนะคะ ขยับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุดนะคะ แล้วก็ตรง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดที่ตรงนี้ทะลุขึ้นมาได้ก็กลายมาเป็นแนวรับที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย่อก็ตั้งรับได้ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว IFEC ตัวนี้จะเห็นว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันทำหน้าที่แนวรับได้เป็นอย่างดี ขณะที่ volume ก็เริ่มกลับมาหนาแน่นนะคะ เครื่องมือทยอยกันขยับให้ค่าบวกนะคะ ก็คาดว่าจะได้ความเป็น bullish กลับคืนมาเร็วๆนี้ แนวรับจะอยู่ที่ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทสิบห้า กับ เจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า ค่ะ ถัดมาเป็นตัว SAWAD นะคะ SAWAD นี่ก็ดิ่งลงมานานแล้วนะคะ จนกระทั่งล่าสุดนี่มีหลุดเส้น สองร้อย วันลงมานะคะ แต่ว่าเมื่อวานฟื้นกลับขึ้นมาได้ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจนะคะ เป็นสัญญาณฟื้นตัวที่ค่อนข้างดี Modified Stochastic นะคะ ให้สัญญาณซื้อแล้วก็วกตัวออกจากเขต Oversold ราคาหุ้นก็ วิ่งขึ้นมาพร้อม volume ผลักดันนะคะ ก็น่าจะมีโอกาส rebound กลับไปยังแนวต้านประมาณ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า กับ สี่สิบห้าจุดห้าสิบ นะคะ แล้วก็รับที่ สี่สิบเอ็ด บาท cut loss ที่ สี่สิบ บาทสลึงค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น SVI ตัวนี้จะเห็น pattern เป็น sideway มาพักใหญ่ๆนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆ ตอนนี้นี่มีลุ้นว่าจะเบรกเส้นแนวต้านตาม trend line ด้านบนขึ้นไปนะคะ ตามกรอบ sideway ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าสัญญาณจากเครื่องมือเนี่ยเริ่มมีความเป็นบวกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ราคาก็น่าจะขยับไปได้ถึงประมาณสัก ห้าบาทห้าสิบห้า ถึง ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์นะคะ รับที่ ห้าบาทสามสิบ และ cut loss ที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ